ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ อ่าเป็นวันหยุด ส่งท้ายปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อ่าวันนี้เลยปลามาเอวนะครับ อ่านี่เป็นไร่ชาฉุยฟงนะครับ โอ้อลังการขนาด นะครับเราจะเอาเก็บบรรยากาศมาฝากนะครับ
สวิตโค้ด ป้ายรถก็ไง
อืม กว้างขวางมากเป็นไร่ชานะครับฉุยฟงอยู่อำเภอแม่จันครับ
แกบอกดูเจ็บจี๊ดจี๊ด
อืมนี่ก็เป็นที่จุดชมวิวนะครับ นี่เป็นต้นชาทั้งนั้นเลย เราจะขึ้นไปคอข้างบนนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วจิมชาเขียวตัวเองอ่าฉุยฟงครับ อืมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ส่วนหนึ่ง ของสวนชา โอ้ตาอินกำลังเก็บบรรยากาศ เมื่อถ่ายรูป มาเป็นครอบครัวนะครับวันนี้ โอ้ ตาอินถ่ายกับลูกกับหลาน เห็นนะครับเราจะขึ้นไปดูข้างบน
นั่นมือถามมันจะมือเรียกอะ
โอ้นี่เป็นแป้งชานะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ สวัสดีครับคุณ <laughs> นี่นะครับทั้งสองฝั่ง นี่เป็นส่วนหนึ่งแค่นั้นนะครับถ้า ที่อื่นก็มีเยอะ มีเป็นพันๆไร่นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดูนะครับ
เป็น
โพสต์ภาพนี่กินเหล้าตลอดมาไหนหนุ่มกินเหล้านี่ภาพน้ำงาม
<laughs> นี่นะครับแต่อิน
จะมึงเขานี่กูกันที่แต้ๆหน่อยนุ่มนุดบอก
กับครอบครัว
ฮะ นุดบอก
ยายจนก็มานะครับวันนี้วันหยุด แต่อิน
ขาตึงหมดเลย
อ่าครับถึงหมดเลย
หอบแล้ว
นี่ครับเริ่มจะขึ้นมุมสูงแล้วนะครับ คนมาเอวเยอะนะครับช่วงนี้
รถที่เตยยัง
อืมตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับจุดชมวิวก็มีหลายที่
นักไปทางบอลเขาละ
นะครับ
น้องมันฟังเพลงตลอดแล้วเขาแบบ
รถก็ทยอยเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ
เร็ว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 
เที่ยง
เขาเรียกมาอะไรวะ
ครึ่ง มีบรรยากาศมาฝากนะครับ อืมตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่มุมสูง พอสมควร กำวะเนี่ย นี่นะครับโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลจริงๆ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ เยอะแยะ สุดยอด เดี๋ยวขึ้นดูข้างบนนะครับ บรรยากาศ จุดชมวิว อ่า นี่ก็บรรยากาศในมุมสูงแล้วนะครับ โอ้ คนมาถ่ายรูปกันเยอะแยะ เดี๋ยวไปดู ใกล้ๆนะครับ โอ้ให้มีเวลากลับมาเอวนะครับเนอะ อยู่อำเภอแม่จันนะครับ โอ้ อากาศก็ดีด้วยครับวันนี้ อืม วันนี้ก็เป็นวันหยุดคนเยอะมากๆเลยนะครับ บรรยากาศในมุมสูงให้ดู เยอะ อืม นั่นนะครับ ข้างล่างจะเป็น ขายพวกของฝาก พวกน้ำนะครับ ชาเขียว อย่างประมาณนี้นะครับ อืม วันนี้สุดยอดเลยนะครับ เลยมาครั้งแรกเหมือนกัน แต่คนเยอะนะครับเทศกาลวันหยุด อืม ตอนนี้คนก็เตรียมทยอยเข้ามาแล้วนะครับ คนเยอะมาก วันนี้เป็นวันที่ที่สามสิบเอ็ด นะครับ ธันวาห้าเก้า แฟนครับ อยู่แถวแม่จัน อยู่แถวแม่สาย ถ้าผ่านมาแถว บ้านตาอินมาแวะนะครับเน้อวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกมา อ่า ส่งท้ายที่บ้านตาอินกับ บรรยาจวนนะครับ เมนูมีหลากหลายเน้อครับเน้อ อืม ที่แรกก็จะสั่งน้ำชาเขียวนะครับ แต่คิวยาวมากเลย อ่า สงสัยจะได้อดแน่นอน <laughs> ครับ คนเยอะนะครับ เทศกาลวันหยุดเนาะ อืม ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ อืม กว้างขวางตั้งแต่นะครับ ไร่ชา
อ๋อให้ครอบได้ดิ
อากาศก็เริ่มดีดี
ฮะ
สาวๆเริ่มมาแอวแล้วนะครับ
จะไปเอาอีหยังน่ะ
เดี๋ยวไปสาวคน
น้ำชา
ปากกตอนนั้นได้กินอ่ะบ่ายสองได้กิน
บอกนะยกมือเลยขอผมก่อนครับบอกไง
อืม ตอนนี้สาวๆก็เริ่มมาเซลฟี่กันแล้วนะครับ <laughs> เนาะ วันหยุดก็ต้องมาแอว มาเที่ยวเป็นธรรมดา อืมวันนี้คนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ฝากถึงแฟนคลับนะครับ ใครอยู่แถวแม่จัน อ่าใกล้ๆบ้านตาอิน นะครับ เย็นนี้เราเจอกันนะครับ จัดหนักสักหน่อย <laughs> นะครับ ชาเขียวสงสัยจะไม่ได้กินละคิ้วยาวเหลือเกิน <laughs> ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็เอาบรรยากาศ วันหยุด มาแอ่วไร่ชาฉุยฟงนะครับ โอเคนะครับแฟนคลับใครอยู่ใกล้ๆแม่จัน เย็นนี้เจอกันนะครับบ้านตาอิน อ่าเดี๋ยวปะกันใหม่นะครับสวัสดีครับ